สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ard Channel วันนี้จะมานำเสนออ่อนน้อมถ่อมตนไปฟังกันเลย ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน ตั้งแต่วันแรกเกิด กระทั่งถึงวันที่หลับตาลาโลก ทุกชีวิตต่างมีความทุกข์เป็นปกติ เหมือนกับโลกที่มีความมืดเป็นพื้นฐาน แต่ที่เรามองเห็น คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆได้ เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว จึงทำให้โลกเราสว่าง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตเป็นทุกข์แล้ว เราจะเกิดความเบื่อหน่าย ในทุกข์ทั้งหลาย และรีบขวนขวายหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง การปฏิบัติธรรม เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้นเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในปราภวสูตรว่า ชาติโทธนทโท โคทโทโทจะโยนโร สยาตอติมเยตตัมปราภวโตมุขขัง นรชนใดกระด้างโดยชาติ กระด้างโดยทรัพย์ และกระด้างโดยโคตรย่อมดูหมิ่นแม้ญาติของตน กรรมสี่อย่างของนรชนนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ผู้ที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้รับการยกย่องนับถือจากผู้อื่น ด้วยความจริงใจนั้น จะต้องเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าขาดคุณธรรมข้อนี้แล้ว แม้จะได้รับยศตำแหน่งก็จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะการเป็นคนแข็งกระด้างอวดดื้อถือดี ดูถูกดูหมิ่นคนอื่น เป็นผลเสียอย่างใหญ่หลวง ทั้งต่อตนเองและหมู่คณะ โดยที่บุคคลนั้นก็คาดไม่ถึงว่าจะมีโทษมากถึงเพียงนั้น ผลเสียของผู้ที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ต่อไปจะทำให้เป็นผู้ที่ไม่สามารถรับความดีจากคนอื่นได้ เพราะกลัวเสียเกียรติ ประเมินค่าตนสูงเกินความเป็นจริง คิดแต่ว่าเราดีอยู่แล้วใครๆ ก็สู้เราไม่ได้ สุดท้ายก็มีแต่พวกประจบสอพลอห้อมล้อม ผลเสียอีกอย่างหนึ่งคือทำให้สูญเสียเพื่อนที่ดีที่มีความจริงใจ ในทางตรงกันข้าม หากมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตนเหมือนภาชนะเปล่า พร้อมที่จะยอมรับสิ่งที่ดี แม้จะมีคุณธรรมเป็นเลิศอยู่แล้ว แต่ก็ยอมลดตนลงเพื่อรองรับคุณธรรม ความรู้จากผู้อื่นตลอดเวลา เหมือนมหาสมุทรที่รองรับน้ำจากแม่น้ำทุกสาย และน้ำในมหาสมุทรก็ไม่เคยล้น ถ้าทำตัวได้อย่างนั้น ย่อมเป็นทางมาแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง ยิ่งถ้าหากหมู่คณะใดที่สมาชิกมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้บางครั้งจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ไม่นานก็สามารถสมานสามัคคีกันได้ เพราะรู้จักออมชอมกันเหมือนดินเหนียวในท้องนา ยามหน้าแล้งก็แตกระแหงเป็นร่องลึก ครั้นฝนตกลงมาก็ประสานคืนเป็นดินผืนเดียวกันได้ ดังตัวอย่างที่ดี ของผู้ที่มีความอ่อนน้อม ถ่อมตนเป็นอุทาหรณ์ สอนใจกัน เรื่องมีอยู่ว่าพระสารีบุตรเถระได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อม ถ่อมตนมาก เป็นพิเศษ แม้ตัวท่านเองจะเป็นปริพาชกผู้มีความฉลาดแตกฉานในลัทธิต่างๆ เคยท่องเที่ยวไปทั่วชมพูทวีป ใครถามอะไรก็ตอบได้หมด แต่เมื่อท่านเป็นฝ่ายถามเขาบ้าง กลับไม่มีใครตอบได้ ต่อมาท่านได้เห็นกิริยาอันสงบของพระอัสสชิเถระ ท่านก็ยอมที่จะนอบน้อมเข้าไปหา เพื่ออยากฟังถ้อยคำอันเป็นสิริมงคล เพื่อจะได้เกิดมรรคผลขึ้นบ้าง ด้วยความอ่อนน้อมในครั้งนั้น ทำให้ท่านได้รับสิ่งที่แสวงหามานาน คือพบหนทางไปสู่อายตนนิพพาน ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะได้ฟังธรรมเพียงประโยคสั้นๆ ต่อมาแม้ว่าท่านจะได้รับตำแหน่งเอทัคคะเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นพระธรรมสนาบดี สนองงาน พระผู้มีพระภาคเจ้าบริหารหมู่สงฆ์ และเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไป ถึงกระนั้น ท่านก็ไม่ได้มีความถือเนื้อถือตัว มีความเสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเป็นกันเองกับภิกษุสามเณรทุกรูป ทำให้ท่านเป็นที่เคารพรักของภิกษุสงฆ์ อีกทั้งญาติโยมก็เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านมาก ครั้งหนึ่ง พระเถระถูกพระภิกษุรูปหนึ่งใส่ความว่า เป็นถึงอัครสาวกแต่แกล้งมาเดินกระทบตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสถามพระสารีบุตร ในที่ประชุมสงฆ์ว่าเป็นจริงหรือ พระสารีบุตรทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ระมัดระวังตน ประคองสติอันเป็นไปในกาย เสมือนบุรุษประคองถาด ซึ่งบรรจุน้ำมันอยู่เต็มเปี่ยม และมีคนเงื้อดาบอยู่เบื้องหลัง พร้อมขู่ว่า ถ้าน้ำมันหกจะประหารเสีย ข้าพระองค์ประพฤติตน เสมือนผ้าเก่าสำหรับเช็ดเท้า เสมือนโคที่มีเขาขาด เสมือนเด็กจัณฑาลที่พลัดหลงถิ่น ย่อมไม่มีอำนาจที่จะแกล้วกล้าอาจ หากหาประการใด ขนาดพระสารีบุตรซึ่งก่อนบวชได้ร่ำเรียนจนเจนจบในวิชาสิบแปดสาขามาแล้วอดีตท่านก็เป็นถึงบุตรของหัวหน้าหมู่บ้าน ทรัพย์สมบัติก็มากมายบวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระสัมมา สัมพุทธเจ้ายังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนถึงเพียงนี้มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ตลอดเวลาเปรียบตนเองเหมือนผ้าขี้ริ้วเก่าๆเหมือนโคเขาขาดเหมือนเด็กจันทานไม่มีความถือตัวหรือทะนงตนแม้แต่น้อย เมื่อพระสารีบุตรบรรลือสีนาทในท่ามกลางสงฆ์แผ่นดินที่แม้ไม่มีจิตก็ยังเกิดอาการหวั่นไหว เป็นการอนุโมทนาในคุณธรรม อันสูงส่งของท่านภิกษุรูปนั้น เกิดความเร่าร้อนในสรีระเหมือนมีไฟมาเผาไหม้ตัวอดรนทนอยู่ไม่ได้ต้องลุกขึ้นขอโทษพระสารีบุตรและยอมรับสารภาพต่อหมู่สงฆ์ว่าได้กล่าวตู่ใส่ความพระสารีบุตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสารีบุตรมีจิตมั่นคงดั่งขุนเขาหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน เป็นผู้ไม่แสดงอาการยินดียินร้ายเป็นผู้คงที่และมีวัตรดี เป็นผู้มีใจใสสะอาดเหมือนน้ำที่ไม่มีฝุ่น หรือโคลนตม สังสารวัฏย่อมไม่มีแก่สารีบุตร พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระสารีบุตรอดโทษแก่ภิกษุผู้กล่าวตู่มิเช่นนั้นแล้วศีรษะของภิกษุรูปนั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสียง พระสารีบุตรเองยอมอดโทษให้ทุกอย่างเพราะท่านไม่เคยมีความคิดที่จะประทุษร้ายใครอีกทั้งมีความถ่อมตน ยังปวารณาตัวอีกว่า หากตัวท่านเองได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งที่มีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ดีขอให้เพื่อนสาธรรมิกได้โปรดให้อภัยงดโทษนั้นด้วย จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่านักปราชญ์บัณฑิต ผู้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลก และทางธรรม ท่านจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพื้นฐาน คุณธรรมข้อนี้เปรียบเสมือนบันได ให้เราได้ไต่เต้าขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตทั้งชื่อเสียง เกียรติยศลาภยศและตำแหน่งหน้าที่อีกทั้งได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตอย่างแท้จริงคือการได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนคุณธรรมข้อนี้ให้เป็นอุปนิสัยติดตัวไปข้ามชาติ วิธีการแก้ไขทิฏฐิมานะและการจะเป็นผู้มีความอ่อนน้อม ถ่อมตน ก็ต้องคบหาสมาคมกับกัลยาณมิตรคือ คบสัตบุรุษที่จะคอยแนะนำเตือนสติเรา เราจะได้ประเมินค่าของตนเองได้ถูกต้องไปตามความเป็นจริงอะไรที่ไม่ดีจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ขึ้น และอย่าไปคบคนประจบสอพลอซึ่งจะทำให้หลงตัวเองพาไปในทางเสียนอกจากนี้ยังจะต้องแสดงความเคารพบูชาในบุคคลที่ควรบูชาเสมอ เราจะได้ตระหนักถึงผู้ที่มีคุณธรรม สูงกว่าเรา และต้องมีโยนิโสมนสิการคือ รู้จักคิดไตร่ตรองเช่น พิจารณาว่าตัวของเราก็เหมือนกับคนอื่นๆ ถึงจะเก่งอย่างไร ในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกัน เราไม่ได้วิเศษกว่าคนอื่น สิ่งใดที่เป็นข้อถือตัวของเราเช่น ชาติตระกูล ฐานะรูปร่างหน้าตา ตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้หมั่นนำสิ่งนั้น มาพิจารณาหนึ่งๆว่า สิ่งเหล่านั้นไม่จีรังยั่งยืน ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปคิดอย่างนี้ จะได้ไม่หยิ่งผยอง ผู้ที่มีความถ่อมตน จะเป็นผู้ที่รู้คุณค่าของตนตามความเป็นจริง เจียมเนื้อเจียมตัว ทำให้มีลักษณะอาการแสดงออกที่เด่นกว่าคนอื่นๆ คือ มีกิริยาอ่อนน้อม แต่ก็ไม่ลดตัวลงจนไร้คุณค่า และไม่ถือตัวจนเกินงาม สงบเสงี่ยมแต่ก็มีความองอาจ สง่างามอยู่ในตัว เป็นผู้มีวาจาอ่อนหวาน มีคำพูดที่ไพเราะไม่โอ้อวดยกตัว และไม่พูดกล่าวโทษลบหลู่ทับถมคนอื่น เมื่อทำพลาดพลั้งต่อใคร ก็ยอมขอโทษเสมอ เมื่อผู้ใดทำคุณ ก็ออกวาจาขอบคุณ ใครผิดพลาดก็ไม่เยาะเย้ย เห็นใครทำดี ก็ชื่นชมสรรเสริญด้วยใจจริง นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน แต่หนักแน่นดั่งขุนเขา ไม่นิยมอวดกำลังความสามารถ แต่พยายามฝึกตนเองให้มีความสามารถ เมื่อใครไม่เห็นพ้องกับตนก็ไม่ด่วนสรุป แต่จะค่อยๆ ปรับความคิดเห็นเข้าหากัน โดยยึดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรรทัดฐาน เพราะฉะนั้นให้เราฝึกฝนอบรมคุณธรรมข้อนี้ ชีวิตของเราจะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป และจะได้เป็นต้นแบบต้นบุญให้กับชาวโลกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมบ้าน Ard Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย